เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พรุ่งนี้ 12 ตุลาคม 2565 มีการโอนเงินสูงสุดถึง 1,000 บาทสำหรับ 2 กลุ่มนี้นะคะ มาดูกันว่า 2 กลุ่มนี้คือกลุ่มไหนที่จะได้รับเงินโอนในวันพรุ่งนี้นะคะ ตารางการโอนเงินกำหนดการโอนเงิน อสม และอสส และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาอัปเดตข่าวดีกันนะคะสำหรับกำหนดวันโอนเงินอสม อสส ซึ่งมี 3 รายการที่จะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ซึ่งอัปเดตรวมการรับเงินเดือนตุลาคมจะรับสูงสุดถึง 4,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ กับ 3 รายการ รายการแรกนะคะ เป็นค่าป่วยการประจำเดือนกันยายน รับ 1,000 บาทนะคะสำหรับพี่น้องอสม อสส นะคะ ซึ่งจะมีการโอนในวันที่ 12 ตุลาคมนี้นะคะ รายการต่อไปคือค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 เป็นการโอนย้อนหลังตั้งแต่เมษายนถึงพฤษภาคม 2565 รับ 1,000 บาท จะโอนในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 นะคะ รายการที่ 3 ก็คือค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 นะคะ เป็นการโอนย้อนหลังตั้งแต่มิถุนายนถึงกันยายน 65 รวม 4 เดือนนะคะ รับ 2,000 บาท จะโอนในวันที่ 28 ตุลาคม 2565 นะคะ แสดงความยินดีกับพี่น้อง อสม และอสส ทุกท่านนะคะ รับรวมกัน 4,000 บาทนะคะสำหรับเดือนตุลาคม 2565 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่นะคะ